วันนี้อยู่กับเกม Jurassic Kingdom นะครับห่างหายกันเป็นนานนะไม่เจอหน้ากันนะครับ ผมก็ไม่สบายนิดนึงนะครับในช่วงปีใหม่ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้เปิดมาก็เข้าไปเลยครับที่ แปดสิบ โลนะครับแล้ว bet ที่ ยี่สิบ บาทครับ เรามาดูกันว่าเกมนี้จะทำผลงานให้กับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ ลองหมุนไปครับ มันมีคูณห้าอยู่นะเป็นไข่ข้างล่างนะครับ ก็คือต้องทำ combo ห้ารอบติดนะฮะ เรามาดูว่ามันจะทำ combo ได้ไหมนะครับ เกมนี้ก็เรียงสัญลักษณ์ภาพจากซ้ายไปขวานะครับ ผมก็มีหลายวิธีนะที่จะให้มันได้นะ แต่ก็ไม่ค่อยเรียงให้เราเลย <laughs> นี่อย่างเงี้ยครับ J สี่ห้าตัวนะครับ ดูได้น้อยมากครับ แต่ว่าเราต้องการ combo ครับ อย่าลืมว่าเกมสล็อตนั้นมากับ combo นี่ครับ ขออีกสักหนึ่งได้ไหมอ๋อไม่เบิ้ลให้ ไอ้ในเสาหัวเขียวนี่ออกบ่อยนะครับ เนี่ยไอ้หัวเขียวสิบมาแล้วเรียงมาคิวไหม ไม่เรียงฮะ เจเรียงไปห้าหกตัวครับ ลงมาโอ้ยสิบเป็นแผงไม่เรียงให้ เกิดอะไรขึ้นนะ นี่ครับยกกระดานครับ นกอีก๋อยไปหนึ่งรอบครับ แล้ววายมาตรงนี้บวกเอไป โอ้โห ไม่ทำ combo ให้อีกนะฮะ scatter มาครับ ตรงนี้ครับ scatter จะโผล่มาไหมอืมนกอีก๋อยโผล่มาแทนครับ แย่แล้วฮะ เราต้องการ combo นะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ มาแน่นอน โอ้โห มีห้า combo ที่เราต้องมาพิชิตกันครับ <laughs> แล้วเราไปดูว่ามันจะคูณเท่าไหร่นะ การทำ combo เนี่ยจริงๆมันได้เงินมากกว่าพวก scatter อีกนะ คือยิ่งเรา combo ยิ่งหลายรอบยิ่งเยอะรอบเนี่ยมันก็ยิ่งคูณให้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องลุ้น combo ผมลุ้น combo มากกว่าจริงๆ โอ้โห นี่มาแล้วครับ ตรงนี้มาให้ไหม โอ้ไม่มาให้อีก เป็นเรื่องยากนะครับตอนนี้ครับ ซึ่งดวงวันนี้ไม่มีจริงๆ เราลุ้นไปครับเกมไม่จบครับ เดินทางมาถึงรอบที่ สามสิบเก้า นะครับผม เราเล่นที่ แปดสิบ รอบนะครับ โอ้โห เอาจริงดิครับ เอาจริงดิครับ อย่างเงียบแบบนี้ไม่ดีนะฮะ เอ มายกแผง และ โอ้โห วันนี้หกสิบบาท เอมา หกเจ็ดตัวเรียงยาวเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้มาครับ และ combo สองมาแล้วครับ และ combo สามต้องมาครับ ตรงนี้ครับ ต้องราวถึงสี่ครับ นี่ครับ วายแหมมาให้ และห้า combo คูณไป โอ้โห มาห้า combo ครับ จังหวะนี้นะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท เบาๆนะ เบาๆ เบาๆ นึกว่าจะดุกว่านี้นะครับ และยังไงต่อ และยังไงต่อครับ เหลือยี่สิบรอบนะครับผม โอ้โห ไอหัวเขียวนี่มาเป็นแผงแต่ไม่เรียงกันนะครับ นี่ครับ เจ เค มาครับ โอ้ ไม่ วันนี้ไม่ดีครับ ดวงไม่ดีครับ และอีกสิบเก้ารอบครับผม ก็ยังหมุนไปนะ ไม่มีอะไรออกมาเลยครับวันนี้ ถือว่า แย่เอาเรื่องนะครับ <laughs> แย่เอาเรื่องเลย นี่ครับ มาแล้วสองคอมโบครับ สามไป โอ้โห ไม่มาครับ โอ้ วันนี้นี่ดวงไม่มีจริงๆครับ สิบ เลี้ยงไปและไม่มีคอมโบให้ นี่เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับ ก็ลองมาลองเล่นให้ดูนะครับสำหรับเกมนี้นะ ว่ามีโอกาสที่จะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็อย่างที่เห็นกันนะว่าวันนี้ดวงเราไม่มาครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ใครที่สนใจแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปลุ้นเองนะครับ เล่นเองได้ที่ AEUFA ยาโบนะครับเฮียทิ้งและไปด้านหลังคลิปนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม จะมาลองเล่นเกมอะไรกันนั้น เราไปดูกันนะครับในคลิปหน้าครับผม สวัสดีไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ